บึมบึมฝรั่งร้องว่ะ
สองตัว
อ้าวเป็นยังไงเล่าพี่อาร์ม
Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah. Miley Percocet.
ผมให้ผมเจาะข้างทะลุเลยนะพี่อาร์มนะ
จอดเลยจอดเลยฝรั่งมันด่าพี่อยู่
แต่ผมว่าข้างใน พี่อาร์มผมว่าข้างในเป็นเหล็กใหญ่แน่ๆจริง
Fuck off, nigger.
มันเป็นเหล็กใหญ่อันบนสุดนี่ข้างในสุดอะ
Fucking go out and pick some cotton
หรือจะจอดตามประตูหน้าเจมส์ประตู
whenever you want.
หน้า
Dumb slave boy.
ไม่แล้วกันพี่บึ้มเลย
เจมส์เจมส์ลองขึ้นมาฟังเสียงนี้มันอยู่ห้องไหน
Hey. Come on, nigger.
Come on nigger Come on nigger
Yeah, that's it. <laughs>
Yeah,
<laughs>
man, call your sheep.
Welcome to Thailand.
Come.
You know Fear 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 is lady boy. Fear is a small dick.
Yeah, that's fine. That's fine.
Ah, come on man.
Come on, niggers. Come on, niggers. Fucking Muslims. I can smell you.
Yeehaw!
You smell like shit.
เอาตรงที่เป็นหินก่อนนะ เจมส์
Why do you don't go to a bath? Take a shower, Muslim. You smell like shit.
มีใครจะลงไปอีกไหม
Yeehaw!
Why you speak too much?
<laughs>
Why you speak too much, man?
เติมไม้
Come on.
Oh, you're scared, huh? Come on.
Ah, please uh, subscribe Fear Mia, yeah.
Use everything. Yes!
อืม
Fear Mia is YouTuber number one on Thailand.
Yes, subscribe. You can't even speak English, you fucking
Fucking พ่อมึงไอ้โง่เอ้ยมึงพูดอะไรเนี่ย
stupid immigrants. Fuck off. Yeah, I will
โอ้ ควาย
มันท้าทายมันท้าทายให้เข้าไป
fucking kill every Muslim. Fucking bastards.
มันบอกไอ้พวกบ้าอะไอ้เจมส์
หายไปไหนคนนึงอะทีมเราฮอลิเดย์มายังเนี่ย
You're admiring a
มา กล่องข้างใน
อยู่หลังบ้าน
pedophile. Disgusting bastards.
พูดคนรัวเลย
Damn, you're nasty.
มัน
Muhammad is a fucking pedophile. And so are you, you fucking cunt.
บ้านเป็นสามเหลี่ยมหมดเลยปะเนี่ยพี่อาร์มดูดิบล็อกเนี่ย
ต้องขึ้นไปดูข้างบนว่ะบันไดก่อน
Come on, Muslims. Blow yourself up on the base.
มันบอกว่าพี่อาร์มเป็นมุสลิมอ่ะ
<laughs> มันแค่พูดท้าทายเฉย
Little ISIS rats you are. Fucking immigrants. Go to asylum camp, will ya? Go to the fucking asylum camp, I say.
มันบอกว่า พี่อาร์มไปสู้กับมันที่คัมบูเดียพี่อาร์ม
ว่าไปไกลจังวะ
You'll never enter Denmark.
ขอครึ่งทางได้ไหมเจอญี่ปุ่น มา
ตอนนี้หาย
มาช่วยตรงนี้คนหนึ่งได้ปะ
คนคนไม่มีชุดไม่มีชุด
มันมีมันมีชุดเต็มอยู่มีชุดเต็มอยู่
ป้อมปืนอยู่โคตรลึกเลยว่ะเจมส์ต้องยิงบ้องอัดอย่างเดียวอ่ะ
อะไรวะมันย่อ
มียอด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 เขายอดเขา
นี่มีชุดล้มละ ยอดเขายอดเขาน่าจะสองตัว
ได้ไหมลูกไฟมีไหม
ไม่มีบ้องไฟมาพี่ไม่มีเลยบ้องไฟบ้านเราอะ
วิ่งเอาก็ได้ใกล้ๆดีเนี่ย
ยอดเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ระวังมันเปิดประตูนะ
ดูให้ด้วยนะยอดเขาอะ
พยายามเฝ้าประตูไว้เนอะอย่าให้ประตูวิ่งออกมายิงผมนะฮาเลยนะ
พี่เฝ้าขวานะเจมดูซ้ายเองนะ
ไปแล้วไปแล้วไป ทางร้อยสองร้อยเก้าสิบ
ได้ยินเสียงเปิดประตู
วิ่งมาคนหนึ่ง
จากไหน
ตาย
บนเขาบนเขา
Hello what the fuck
สองร้อยเก้าสิบมันอยู่แถวๆ บ้าน
สุดท้ายลูกสุดท้ายแตกแล้ว
Oh, you're hacking,
พี่อาร์มน้องล้ม
อ้าว
Jesus Christ, I will report you.
บ้านพังๆเนี่ยเหรอ
Come on man
ใช่ใช่ใช่
ช่วยได้ปะ
ได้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 
Why do you like to hack? Tell me. E S P hack.
เนี่ยเนี่ย ข้างล่างวิ่งข้างล่างละ
ไม่ถือบ้องสองคนนะ
Disgusting.
มันบอก
What's E X P?
วิ่งไปแล้วข้าง ล่างเอ็นบ้านหินบ้านเหลือง
We shoot turret.
Yeah.
อ๋อ
That's right, man.
มันบอกว่าเราอี
You're reported.
เอส พี ไว้ประมาณ ว่า มองทะลุทุกสิ่งแล้วยิงมัน
I'm reporting you. Trust me.
บึมบึมฝรั่งร้องว่ะ
สองตัว
อ้าวเป็นยังไงเล่าพี่อาร์ม
ออกมาแป๊บนึง
มันบ้อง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 สู้
It's the one and only D O double G.
มันยิงไม่ได้ตรงนี้
ตอนนี้บ้านเรา บ้านเราโดนพิษเลย
ไม่ได้ปูเตียงที่นอนไว้เหรอ นี่ทางลงอยู่นี่เจม ยิงยิงทางลงให้หน่อย
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ยิงตรงประตูนี้ก็ได้จะได้โดนหมดเลย
ผมไปปูเตียงก่อน เดี๋ยวมา
กล่องนะ
วู้เยอะอยู่นะ
ให้ผมยิงประตูทิ้งหรือเปล่า
มันยิงมาเหรอ
นี่นี่มันมันซ่อมมันซ่อม มันอยู่ข้างล่างของมันอยู่ข้างล่างชัวร์
โดน
ยิงยิงนี่ด้วยมันมีทางลงอยู่นี่เจมประตูลงอยู่นี่ยิงให้มันโดนสองผืนนะ
อาร์ พี จี ไม่พอว่ะคนอยู่บ้านต้องคราฟมา ผมมีแต่ผมอยู่หกลูกอ่ะเพราะมันไม่แตกแน่นอนเนี่ย
โอ้ยคนรอบบ้านเต็มเลยตอนนี้
มีทางอะไรเจม มีอะไรปะข้างล่างมีอะไรปะ นะมันอัพตรงไหนเจมเจมอัพตรงไหน
มันโบกสู้มันโบกสู้ฝั่งฝั่งนู้นนะพี่เสียงเสียงฝั่งนู้นน่ะ
มีป้อมมีป้อมอยู่นะมีป้อมอยู่นะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ป้อมข้างบนก่อนเราจะได้ยึดข้างบนไว้ได้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยบึ้มลงล่างต่อก็ได้ โอเคป้อมปืนแตกแล้วพี่ เหลืออีกป้อมหนึ่งนะพี่อาร์มไป
ลองลองหาเอ้ย rocket ไฮเจ็ดลูกเจมใช้ได้อยู่นี่
แตกสองแล้วพี่ พี่อามสวยสวยดีครับพี่อามพูดว่าสวยดิ
เอา rocket ไฮมายิงก็ได้เนี่ยเลื่อนรถเหมือนกัน เฮ้ยพี่ตรงไหนอ่ะ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นพี่อามยังไม่แตก ผมจริงเมื่อกี้มันก็ผมคิดว่ามันแตกแต่มันจะประตูแตก พี่อามเคลียร์แล้วมาเกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้
โอ้โห
มันไม่ขึ้นไม่หรอกพี่อามมันย่านมันย่านมันย่าน
มองไปทาง อี หนึ่ง
พี่อามตายไม่ตายเหรอ
ตายสิ
บ้านนี้พัง
คิดว่าป้อมแตกแล้วก็วิ่งสบาย มีคนมาป่วน
ได้เยอะมาก
ข้างบนมีได้อะไรได้พวกของบึ้มเปล่า
ไม่ได้เลย
มันมี rocket ไฮอยู่เอาไปใช้ได้น่ะ
ข้างล่างมันโบกหนีตลอดเลยว่ะ
ข้างล่างอยู่กี่ตัว
เดี๋ยวใช้โปหกลูกแปะเลยเนี่ยตรงไหนเจมส์มันบุกหนี คนยิงตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราบึ้มบึ้มจากตรงเนี้ยตรงตรงที่ผมยืนเนี่ยบึ้มลงไปข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวพี่ซีโฟหกลูกมาเสิร์ฟ
อันนี้ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวอันนี้ใครยิง อาร์ พี จี
ผมเนี่ย
เจม
เอาไปจีไฮไปจีไฮ ยิงใส่กล่องเนี่ย
ตรงไหนเจมตรงไหนตรงไหน
เอา
อ๋อเห็น
เนี่ยพี่เห็นปะ
อยู่ข้าง
แล้วเห็นแล้ว
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
ล่างอัพเต็มเลย
เอาเลยนะเอาเลยนะ
พี่ปีลูกอะ
เอาแล้วสี่ลูกแตกเดี๋ยวพี่แปะเองเอานะ
แปลกแล้วพี่
ไปใส่ชุดไฮเจมหาชุดไฮใส่ เดี๋ยวพอเจอมันมันจะร้อง อี เอส พี
รีบยัดบ้องลงเลยนะ
มีใครดูอยู่ข้างล่างปะ
ไม่มี
ตัวตัวย่อง
มีปะมีอะไรปะ
Hello motherfucker
เดี๋ยวอย่ายืนอุดกันอย่ายืนอุดกันเดี๋ยวโดนหมู่
เอาปลาล่ามึงแรกปลาล่ามึงแรกไม้หาชิบหาย
วางบันไดวางบันได
เจอห้องของแล้วพี่เจอห้องของแล้วห้องของแล้ว
มีป้อมมีอะไรไหม
เดี๋ยวเราเคลียร์เตียงก่อน
ดูป้อมเลยนะดูป้อมเลยนะมีป้อมปะ มีมีป้อมอยู่อันหนึ่งพี่เห็นอยู่ใช่ป่ะ
เฮ้ย โอ้ยบ้องเต็มเลย
นี่ไงที่มันได้จากโอ้ยซัลเฟอร์สี่หมื่น
เอามาเอาศพมันศพมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ศพมันมาเอาดิเอาบ้อง
มึงอย่าห้าวไอ้น้อง
ผมที่ตัว
เอาปะล่ะ you know Thailand hello you know please subscribe me uh fear me uh YouTuber number one
เป็น number one
อ่า YouTuber streamer number one on Thailand
พี่ว่ามันมันไม่ได้ยินนะเจมมันตายแล้วนะ
มันตายมันก็ได้ยินพี่จริงๆเราแม่งถม
ทีมนอนอยู่
จะบอกว่าเราแม่งถมถุยเก่งพี่อามไม่ต้องห่วงหรอกผมเนี่ย
อะไร airdrop เหรอ
เล่นอย่างกา skill ปากผมไม่อย่างเทพจะบอกเลย
ของเยอะว่ะ
เดี๋ยวผมเอาไอ้ rocket ไปเก็บบ้านก่อนนะ
เอาของเกี่ยวกับบึ้มออกไปก่อนเลย
เยอะจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเยอะ
คนอยู่หอเฝ้าให้ผมหน่อย
โอเค
มีอะไรบ้างผมผมต้องคุมให้นะผมลงไปเก็บไม่ได้นะถ้าผมลงไปเก็บแล้วตายคู่
ไม่แยกกันเลยครับอย่าอย่าใกล้กัน
เอ่อ ตอนนี้มีแค่ปืนตรงเนี้ยตรงที่พี่มาเนี่ย
เซเวอร์จะลีกห้าร้อย
อืมถ้ามันซ่อนของมันจะดีกว่านี้นะ
มันรู้มันต้องคิดว่าเราโปรแน่ๆเลยเพราะว่าเราแม่งบึ้มถูกจุดตลอดเลยเห็นปะ
กระสุนหมด
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวขนของเซตแรกไปก่อน
โอเค มันจะไม่มันจะไม่รู้ได้ไงก็มันกระโดดอ่ะ
เจมเจมลงไปขนก็ได้อะเดี๋ยวพี่ดูให้
อะไรเนี่ยลงลงโอเคโอเค
ก็มีแค่ปืนอ่ะจะเอาปะล่ะ
โอ้พี่อาดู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 มันก้มกราบผมเลยเนี่ยโถมึงธรรมดาพี่มันโหเลยน้องดูศพมันยังกราบผมเนี่ยดู
คุกเข่าให้เลยอะ
เนี่ยมาเอากระสุนฟ้าเล่นก็ได้นะคนใช้สไนข้าง กระสุนฟ้าไปเล่นอ่ะยิงหัวเล็งหัวคือหัวอะ
แต่เราไม่เจอบิวนะ
บิวน่าอยู่ชั้นล่างสุดป่ะพี่อา
ยังมีชั้นล่างอีกเหรอเอาคอนเช็ค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงใครอีก
คอมยิง
ยิงหมี
ไปเจมขนขนออกมาก่อนก็ได้มันใกล้จะวีบแล้วเอ้ยใกล้จะรี
ยิงหมีตาย
พี่อาดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนเดี๋ยวมันมา พี่อาเก็บพวกของสำคัญไปหมดเลยใช่ปะ
ของระเบิดน้องเขาเอาไปแล้ว
โอเคโอเค
ตอนนี้ก็เหลือพวกเซตปืนกับกล่องข้างบนเนี่ยเรายังเปิดไม่ได้มันล็อกอยู่ นั่นแหละพี่พูดทิ้งเลยนะ
มันขนของลงไปข้างล่างหมดแล้วเนี่ย
อ่าข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีสองคน
หลังสองตัวย่องมา
ไหวไหม
หลังบ้านนั้นเลย
ไม่มีแล้วเดี๋ยว
หมดละ
หลังบ้านบึ้มเนี่ย ระวังนะ
ให้ผมเอาไปช่วยไหม
มันอยู่หลังบ้านไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่มันย่องมาขวาแล้วถ้ามองจากบ้านเรา
หลังบ้านไหน
หลังบ้านบึ้ม
หลังบ้านที่ปลื้มกันอยู่อะ
โอ้ย อาร์ พี จีไฟพี่อาร์ม
อ๋อ
ออกมาอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ตายหนึ่ง
ยิงเลยพี่อาร์มยิงเลย
มีสองตัว
มันล้มอ่ะ
มีสองตัว
ดูให้พ่อหน่อยนะเดี๋ยวผมเล่น
ไม่ต้องแล้วเจมไม่ต้องบึ้มแล้วกล่องนี้เปิดได้
ดูขวาไว้
กล่องนี้พี่อาร์มกล่องนี้แล้วกล่องนี้
ซ้ายดูอยู่
เคลียร์
รีบเข้าบ้านนะเซฟเจรี
เคลียร์ของว่างมาเลยพี่โยนแม่งทิ้งให้หมดเลยไม่ต้องให้มันเล่น
เดี๋ยวไปโยน
อยู่มันมีตัวหนึ่งอะ
ตรงไหน
อยู่ข้างหลังข้างหลังเรานะ หลังบ้านแดงหลังบ้าน
อ่ามีของอย่าเพิ่งไปบวกเลยเก็บก่อนดีกว่า
มองมองขวาขวาไว้หน่อยเออระวังนะดูช่วงเนินเนินอ่ะ
มันได้ เอ็ม สอง ผมไปอ่ะได้คืนจัง
ยังยังแสดงว่าต้องมีอีกเจาะอีก
ต้องมาใหม่
ฝังฝังเก็บไว้ก่อน
นี่นะไอแตงฟักทองอยู่ข้างกล่องอะมาหาเอา
ระวังนะรู้สึกเหมือนขวาจะมา
เดี๋ยวผมไปคุมฝาขวาเองจะพูดฝาว่างั้น
เมื่อกี้ได้ซันเฟอร์มาสี่หมื่นแล้วพี่ยาม
ผมเอาเข้ามาละสี่หมื่น
ใช่อยู่ในกล่อง
ก็แลกเป็นอันนี้ก็ได้เป็นสองหมื่นเนาะสองหมื่นก็ได้
สี่หมื่น
อาร์ พี จี หลายลูกอ่ะเฮ้ยเจอเจอ เอ็ม สอง เจอ เอ็ม สอง แล้วโอ้เจอ เอ็ม สอง แล้วเก็บเออกูได้
มันถือว่าตัวป่ะ
เอ็มสองคืนแล้วเว้ยมันอยู่ในศพมันนั่นแหละ เอ็ม สอง อ่ะ
นี่นี่ห้องนี้บิวเจมนี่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 คิดว่าใช่นะอันนี้อันนี้เป็นทางลงทางขึ้นทางลงตะกี้อันนี้นี่อะไรวะเอาออกอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เหรออ๋ออันนั้นอันนั้นทางลงเหรอใช่เหรอ
ต้องขึ้นมาดูอ่ะ
แสดงว่ามันพยายามจะบล็อกกันเนี่ยพยายามจะบล็อกทิ้งเลยน่ะ
มันจะมีอยู่สองที่
อันไหนคือทางลงเราจะไม่บื้มทางลง
แล้วก็เจาะสองประตูเลยยิงตรงกลางได้ไหม
ได้พี่ได้ได้ได้เราเอา อาร์ พี จี มาคับในบ้านเลยก็ได้เนี่ย
รู้สุนหมด
คับในบ้านมันเองบึ้มบ้านมันเองเนี่ย
แต่แต่ตอนนี้กลับบ้านก่อนกลับแคมป์
หกสิบ
โอเคโอเคโอเค
ก่อนเจมส์มันจะรีแล้ว
หกสิบห้าซากรถ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ sniper เกลื่อนเลยพี่อาร์เอ้ยเสียดายว่ะ
โยนทิ้งไว้เอาเอาเอาไอ้นี่ก็พอแล้ว
หกสิบห้าซากรถใช่ไหม
เอา เอดับเบิลยู
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
มันเอากล่องบังอยู่มองไม่เห็น
ยิงทะลุกล่องเอ้ยไม่ได้
ลูกหมด
ล้มล้ม
เราเอา sniper ไปตกกันมากไปมันเยอะเกินเอาวิ่งไปตายกันหน่อย
โอ้ยถนัดเลยเนี่ย
มันมีวิ่งไปเก็บแล้วมีศพมีคนวิ่งไปเก็บอืม
อีกสองนาทีมั้ย
แตก <laughs> นั่งหมอบว่างั้น
ไอ้เพื่อนมันแตกอ่ะ
พี่อาร์มันคาใจว่ะเพราะบิวก็บิวไปตรงนี้จริงเพราะเรา
อ่ะลองดู
เราไม่ได้ gunpowder ในบ้านมันอะ
เจมเอาไปกี่ลูกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไป
เอาซีโฟไปประตูไฮด้วยแล้วกันนิดนึง
เพราะบ้านนี้มันคาใจว่ะทุกคนใช่ไหมถ้าไม่เอาเดี๋ยวมันคาใจต้องจัดซะหน่อย
อะไรก็ชวนชวนเอาชวนเอานั่น
เพราะน่าจะมีพวกดินปืนอยู่ในวิวว่าพี่อาร์ได้มาแต่กันได้มาแต่นี่เปล่าอะไรนะได้มาแต่ซันเฟอร์ไม่มี gunpowder เปล่า
มันทำเป็น Explosive แล้วนี่ที่เราได้มาจะแจกจ่ายของให้ชาวบ้านไหมเนี่ยจะวิบอยู่แล้วพรุ่งนี้
ประตูนู้นอ่ะเป็นบิวพี่
ไปเข้าไป
ประตูนี้ประตูนี้เป็นทางลงประตูนู้นเป็นบิวนู่น
คนส่องบนหอไหมฮอลิเดย์
ส่องอยู่ส่องอยู่
โอเค
ไม่ไม่เจอบิวอ่ะ
ไม่ใช่ประตูนี้เหรอเนี่ย
นี่มีทางลงอีก
ต้องลงพี่อาร์มต้องลง กระสุนดำไม่มีไฮมามีอาร์มไหม
พี่พี่มีพี่มี
ยิงเลยพี่ยิงเลย บันไดก็ไม่ได้เอามาน่ะ
เอามาแล้วครับแล้ว
ผมมีผมมี
เฮ้ยพี่อาร์ม <laughs> ไม่ได้พี่อาร์มไม่ได้ปะ
ฮะ
ป้อมปืนพี่อาร์ม
ดูแถวทางขึ้นบ้านเลดด้วยนะครับ
แต่แปลกที่ว่ามัน มันไอเนี่ยมันไม่ยังไง ของมันเยอะ เอาประตูนี้นะพี่เอาประตูนี้นะ
ไหนพี่อาร์ม ไหนประตูนี้ไปทางขึ้นนะประตูเนี่ยประตูนี้ไปทางขึ้นเนี่ย พี่อาร์มผมบอกมันเป็นทางขึ้นไงพี่เออไม่ได้จริง
แปะไปแล้วไง
ผมว่าพี่ต้องไม่ไหวอะจริง พี่เป็นคนขี้ดื้อนะ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
วู้อ้าวพี่อาร์มต้องเอามาแปะนี้
เอียงก่อน
เนี่ยแปะเลยพี่ซีโฟอ่ะ
ถ้ามีป้อมอ่ะ
ตายไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ตายปะเนี่ยตายดิ
แปะขึ้นประตูบันไดบันไดขึ้นบันไดบันไดขึ้นบันได
บังบัง บังมาบังให้หน่อยมาคนอื่นไม่ตายคนอื่นไม่ตายเออ
จบละ
เอาบังให้ละ หนีกระเจิงเลยที่หาย
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยว
เอามาเดี๋ยวจะแปะซีโฟใส่อยู่ไกลปะ
ไกลพี่ไกล
ไกล
สุดสุดขอบมุมเลยอะ
ยิงเลย
เกือบแล้ว
แปะถึงนะนั้นน่ะโอ้โห
เดี๋ยวก็แตกพี่ปล่อยไปเดี๋ยวก็แตก หัวเดี๋ยวก็แตก
ลำมวยวะนี่เจออันนี้เล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
ฟอนเล็บฟอนเล็บ มาให้ผมปาเดี๋ยวผมช่วยปา เดี๋ยวผมโฉบเล่นกัน
แต่ยมยม
เพื่อจะพันยาเล่น
เฮ้ยมีคนมาป่ะน่ะป้อมยิง
ฮอลิเดย์ดูอยู่ปะ
ป้อมยิงครับ
ขอบคุณสำหรับทวิตใหม่ครับผม อ่านเฉพาะแชทใน Facebook นะครับแชททวิตไม่ได้อ่านนะ เจอห้องวิวยัง อ้าวขอโทษ
โอ้โหสายเบอร์เรน
โอ้โห
ไม่เจอกันหลายวัน
พี่กรณ์ไปไหนมาเนี่ยไม่เจอกันหลายวัน โอ้สวัสดีครับพี่กรณ์ หายไปไหนมาหลายวันมากจริงผมไม่งงว่าพี่กรณ์หายไปไหนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ welcome ครับพี่กรณ์ ไปไหนมาตั้งหลายวันเนี่ย
นี่ไงบิวอะ ไม่ต้องยิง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 เจม
ผมหมั่นไส้ส่วนตัวพี่
หน้าหลังหลังบ้านมีคนหน้าบ้านมีคนทางเข้าอ่ะ
ทางเข้า
ขอบคุณ donate ห้าสิบบาทจากพี่กรณ์ด้วยนะครับคุณที่ support ค่ากล้องให้เรานะครับ Thank you for donation นะครับพี่
แดงหน้าบ้านบัง
ไม่มีเจมไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลยมีเหล็กแสนกว่า
โอเคโอเค บังใครบังใคร
บังผมผมยิงไม่ได้มันย่องเข้าไป
นี่ไงทุกคนเคลียร์บ้านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เฮีย เป็นไงบ้าง
มันจะตายอยู่แล้วอะ
มันอยู่ไหนอะซ้ายขวา
อยู่ตรงข้างบ้านแดงเอ้ยบ้านหอ
ขอบคุณ donate ห้าสิบบาทจากพี่กรณ์ด้วยนะครับ
ซ้าย
อ๋อ
เคลียร์ได้หลายเรื่องรถเพิ่งซ่อมจบอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมพี่แบบเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ไหลวะเนี่ยบ้านมัน
โยนของไว้หน้าป้อมก่อนดีกว่า
มันไปทางด้านหลังอะตอนนั้นไม่รู้ วิ่งไปข้างหลังนู่น